ใครที่มีปัญหาหน้าแห้งเกิน หน้ามันเกิน ลองตัวนี้ สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะทุกคน อันนี้คือเป็นขวดแบบไซส์ใหญ่มากๆ นี่ วู้โดนป้ายยามาจากพี่น้อยหนึ่ง สามร้อยมิลลิลิตร แต่ใช้จนหมด เออ ได้อยู่ได้อยู่ อันยองชื่อดื้อ nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาแกะพัสดุกัน ซึ่งพัสดุที่เราจะมาแกะในเดือนนี้นะฮะ นั่นก็คือพัสดุบิวตี้นั่นเองเย่ก็เราจะมาดูกันว่าเดือนนี้เราแบบเราจะมาดูกันว่าเราสั่งไอเทมบิวตี้อะไรมาบ้างนะครับ นี่มีมาสองกล่องด้วยกันนะครับ ซึ่งไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่อง description นะฮะ ใครอยากจะไปจิ้มตามเนี่ยก็สามารถไปจิ้มตามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลย นี่ปิงปอง ซึ่งจะบอกว่ามันมีทั้งของที่แบบว่าเฮ้ยซื้อซ้ำเอยอะไรเอยแล้วก็บางอย่างที่แบบกลับมาใช้ เดี๋ยวมาเริ่มกล่องนี้ก่อน เป็นกล่องที่มาจากคอนวีอ่ะทุกคน อืมอันนี้คืออะไร ตึงตึงติ้งตองมองไม่เห็นอยู่ดี นี่นะฮะ เป็น Plantnery นะครับ Yuzu Orange Chapter Whitening Pro Solution เป็น First Toner นะครับ หรือเป็นโทนเนอร์นั่นเองนะ เป็นโทนเนอร์สูตร Yuzu Orange นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องของความแบบกระจ่างใสใดๆก็ว่าไป เขาก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเก่า คือทำให้กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนั้น คือเราพยายามหาสูตรที่มันแบบสามารถใช้ตอนเช้าได้เพราะว่าเราจะมาใช้เป็นโทนเนอร์สำหรับก่อนแต่งหน้าอะไรประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็เช้าเนี่ยเราไม่ได้มีสกินแคร์อะไรที่แบบเยอะขนาดนั้นนะฮะ เออ ก็เอาใช้เป็นที่แบบเพิ่มต่างตัวนี้ไปละกันนะครับ ราคาน่ารักมากเลยนะ เออ ตกประมาณแบบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท กล่องต่อไปนะฮะ กล่องนี้มาแบบบุบเกินแกมาแบบว้าว ขออนุญาตแกะเลยละกัน อันนี้นะฮะ เป็น SNP PREP นั่นเองนะคะ เป็นสูตรสีชมพูนะ ชื่อสูตรว่า Peptaronic นั่นเองนะ ก็คือเป็นเปปไทด์กับ hyaluronic นะคะผสมกัน จะบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบว่าความชุ่มชื้นคือให้ที่หนึ่งเลยนะทุกคน คือแบบคือที่สุดแล้วของที่สุดจริงๆอันเนี้ย เออ แล้วเรารู้สึกว่าเราใช้สูตรสีชมพูแล้วแบบชอบมากๆนะ ก็เลยซื้อสูตรสีชมพูมา เพราะว่าอันนี้เป็นการซื้อซ้ำนะทุกคน ขวดหนึ่งใช้ได้ครึ่งปี คือแบบฮัลโหลแกมันมันใช้ได้นานเกินนะ อืม ขอดูวันหมดอายุก่อน หมดอายุปีหน้าเลยนะเนี่ย อี เอ็กซ์ พี สองพันยี่สิบหก อันเนี้ยเราซื้อมาในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ว่ามันก็จะมีส่วนลดที่เรากดไปในตอนที่มันเป็น Shopee สิบจุดสิบ อะไรเงี้ย เออ เลขเบิ้ลนะ นี่นะฮะ เป็นสกินแคร์ นี่ หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นขวดแบบนี้ คือไม่ได้เป็นเซรั่มแบบหัว dropper อะไรขนาดนั้นนะ เป็นแบบหัวเหยาะๆอย่างนี้ คือใช้แบบได้แบบนานๆ แบบยาวๆเลยนะ สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะทุกคน อันนี้คือเป็นขวดแบบไซส์ใหญ่มากๆ ให้ทุกคนดู เทียบกับ Plantnery Plantnery สองร้อยห้าสิบ นะ อันนี้ สองร้อยยี่สิบ แกมันถึง มันคือแบบมันถึง แล้วก็เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าชอบมากๆนะครับ มันช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ใครที่มีปัญหาหน้าแห้งเกิน หน้ามันเกิน ลองตัวนี้ เป็นเซรั่มที่เราไม่ต้องไปหามอยเจอไรเซอร์มาเพิ่มแล้วอะเออ หรือว่าจะมีก็ได้ ใครอยากมีมอยเจอไรเซอร์ก็ได้ แต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าเราลงตัวนี้แล้วจบได้เลย ไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปนี่อยู่ในกล่องนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามีอะไร สกินแคร์ต่างๆที่หยิบมานี่ก็มีความว่าซื้อซ้ำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ ความตรงเป็นศูนย์ ไม่ตรงเลย มันก็คือ แกะก่อน นี่นะฮะ เป็น HADABIREI นั่นเองนะคะทุกคน เน้นว่า HADABIREI นะ ไม่ใช่ ฮาดาลาโบนะครับ มันคือ Whitening Essence Lotion นั่นเองนะคะทุกคน นี่ ก็คือเราเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยประจำเลยนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ที่ใบหน้านะคะทุกคน เราใช้ที่ใต้วงแขน แปลกมากนะฮะ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีความเอ่อใส มีความแบบบางเบานะฮะ เป็นน้ำเป็น essence อะไรอย่างเงี้ย เออเวลาทาที่ใต้วงแขนมันก็เลยจะไม่รู้สึกเหนอะหนะชุ่มฉ่ำหรืออะไรจนเกินไปนึกออกไหมคือแบบมันซึมง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกใช้เป็นแบบนี้ และส่วนผสมหลักที่แบบเราเห็นในตัวนี้เนี่ยแล้วแบบเราหยิบมาใช้ใต้วงแขนเนี่ยก็คือไนอาซินามายนะครับเพราะว่าเขามีไนอาซินามายเป็นระดับที่สองนะฮะรองจาก water นั่นเองเราก็เลยใช้ตัวนี้ในการทานะฮะบริเวณใต้วงแขนนั่นเองนะเพื่อปรับสภาพผิวให้มันแบบกระจ่างใสยิ่งขึ้นใครที่มีปัญหาใต้วงแขนคล้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ลองใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ในนี้เนี่ยที่มันทำให้จักแร้ไม่ดำก็คือมันไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมเออสามารถใช้ใต้วงแขนได้แล้วก็ใต้วงแขนเราก็ไม่ได้แบบมีความคล้ำหรือว่าระคายเคืองอะไรใดๆนะฮะมันกระจ่างใสขึ้นแต่ไม่ได้แบบกระจ่างใสขึ้นแบบทันทีอ่ะคือเรื่องแบบนี้มันค่อยๆใช้อะเนาะนึกออกใช่ไหมมันแบบต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะนะใครที่แบบอยากหาครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยากได้ความเป็นครีมไม่อยากได้ความเป็นแบบที่มันเหนอะหนะเกินเพราะว่าแบบบางทีต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความจักแร้เปียกง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็ลองเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ essence lotion แบบนี้ดูได้นะฮะแล้วก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยเพราะว่าเอ้ยราคามันไม่ได้แรงแล้วเรารู้สึกว่าใช้เยอะแล้วมันไม่รู้สึกแบบ งกอะรู้สึกแบบใช้แบบราคามันทำให้เรารู้สึกแบบเอาดิเอาดิใช้อีกใช้อีกเอาอีกเอาอีกเหยาะมาเลยเหยาะมาเลยอะไรอย่างนี้เออประมาณนั้นชิ้นต่อไป อยู่นี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่ามันคืออะไรซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสั่งแบบไฟไหม้เพราะว่าไม่มี cushion ใช้แต่เรากำลังจะไปเที่ยวเขาใหญ่กันกับครอบครัวนะครับซึ่งเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้ cushion หรือว่าจะใช้รองพื้นหรือจะใช้อะไรดีในการแต่งหน้าเพราะว่าเราต้องแบบไปเที่ยวต้องมีความแบบถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วเราก็ต้อง makeup กันนิดนึงใช่ไหมเออทีนี้เราก็เลยแบบตัวไหนดีใช้อะไรดีเพราะว่าปกติฉันใช้จองแซมมุนอยู่ฉันไม่ได้ใช้จองแซมมุนมานานมากแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จองแซมมุนที่ยังมีอยู่ว่ามันยังสามารถใช้ได้อยู่ไหมเออก็เลยว่าเดี๋ยวลองซื้อใหม่มาดูแล้วเราอะเห็นแบรนด์หนึ่งที่เราชอบใช้เขามากแล้วเขาก็มีเป็นแบบ cushion เฮ้ยลองละกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าของอะไร Merrezca Dewy Skin Airy Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะครับ สีที่เราได้มาเป็นสี Soft Beige นะ ซึ่งสีนี้จะเป็นสีถ้าเรียกเป็นเบอร์เบอร์ที่สามนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูกันเลยนะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เขาเป็น Dewy Dewy Skin Airy ไม่ใช่เป็น matte นะทุกคน ก็อาจจะแบบไม่เหมาะกับคนที่ผิวมันหรือเปล่า มีกระจกนะครับ แต่กระจกเนี่ยฟิล์มมา แกะฟิล์มนิดนึง มีกระจกมานะฮะ มีพับ พับเป็นแบบ นี้ เขียนว่า Hello Good Skin อ้าง แล้วก็แกะออกมาเลย ซึม อ่ะ ลองสีให้ดูนิดนึง หืม นี่ soft base จริงปะเนี่ย กลืนกับผิวเราอยู่นะ คือมันจะมีความติดชมพูนิดนึง มันไม่ได้เหลืองจ๋านะทุกคน เออ ใต้ตา จริงมันก็ไม่ได้เป็นผิว มันไม่ได้เป็นเนื้อฉ่ำขนาดนั้นนะ feel แบบจะได้งานผิวมากๆ นี่ วู้ วู้ ปกปิดอยู่นะ แต่ชั้นแรกก็ยังเห็นอยู่นะ อาจจะต้องลงสองชั้น อ่า ทุกคนก็ finish ประมาณนี้ ไม่ dewy นะ เออ มันไม่ dewy อ่ะ มันมีความ matte matte อยู่ เดี๋ยวจะต้องไปลองดูว่าเขาจะ drop ไหม ซึ่ง เดี๋ยวถ้าหากว่าเป็นคลิปวิดีโอ Review อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะทำมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ ทุกคนก็มาแกะกล่องแล้วลองใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ชิ้นต่อไปนี่นะฮะ มาอยู่ในซองนี้ เขาบอกให้กรุณาถ่ายวิดีโอก่อนแกะ จะแกะให้ดูแล้วนะครับ ใช้กรรไกรนะครับ นี่นะครับ ก็ แกะนี่นะ ออกมาเลย นี่เป็นนี่นะครับ อันนี้นะฮะ คือ Donterdox Tongue Cleaner คืออันเนี้ยเราดูใน TikTok แล้วมันแบบ เฮ้ย อยากลองอ่ะ คือมันเป็น feel ว่าอยากลอง มันคือที่ทำความสะอาดลิ้น แกมันคือที่ทำความสะอาดลิ้นแบบนี้ แบบขูดอ่ะ เออ แล้วมันจะแบบ เขาบอกว่ามันจะช่วยให้กลิ่นปากดีขึ้น เออ เขาบอกว่ากลิ่นปากแบบกลิ่นปากมันบางทีอาจจะเกิดจากตรงลิ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบลองซื้อมาดู ซึ่งถ้าได้ใช้แล้วยังไงเนี่ย ก็คงจะมา Review กัน แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มา Review ไม่ได้มาพูดถึง หรือไม่ได้ลงโซเชียลต่างๆเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ โอเค คือลองใช้ดู เอาไปลองใช้ดูก่อน ชิ้นต่อไปนี่อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ อ๋อ อันนี้มาจากเซเว่นนะ อันนี้ก็สั่งจากในเซเว่นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีใน Shopee อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะกดจะลองจะลองแปะลิงก์ให้ละกันนะครับ เพราะว่ามันหาซื้อได้ง่ายนะ สิ่งนี้ก็คือ เป็น Bausch and Lomb Soft Lens Daily Disposable นั่นเองนะ ก็คือเป็น Contact Lens รายวันนั่นเองนะครับ เราใช้ของแบรนด์นี้อยู่บ้างบางครั้งเนาะ เป็น Contact Lens ใสนะครับ เป็นแบบใสแบบเป็นรายวันนะครับ มีทั้งหมด สิบ คู่ ไม่ใช่ สิบ คู่ สิบ ชิ้นก็คือ ห้า วัน ห้า คู่นั่นเองนะครับ ทุกคนใส่ได้ ห้า วันนะ แต่ว่า Contact Lens แบบใสอะเราไม่ได้ใส่ทุกวันอยู่แล้ว ก็คือใส่เฉพาะแบบออกงานหรือไปถ่ายรูปถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยถึงจะใส่ Contact Lens นะ ก็อันเนี้ยใส่แล้วรู้สึกโอเค เพราะว่าค่าอมน้ำได้ค่อนข้างดีใส่สบาย ใส่สบายมากจริงๆ ลองไปแบรนด์อื่นแล้วรู้สึกว่าก็ยังทำไม่ถึงเจ้าแบรนด์นี้นะครับ ชิ้นต่อไปอันนี้ได้มาจากการไปสืบทวิตเตอร์แล้วก็เจอสิ่งนี้คือ feel ว่าถ้าใครเล่นทวิตเตอร์อ่ะพวกรีวิวอ่ะมันจะจึ้งมาก คนจะแบบเวลารีวิวในทวิตเตอร์มันจะมีแบบพวกแบบจริงค่ะเฮ้ยใช้อันนี้แล้วดีมากค่ะ อยากแนะนำให้ลองตัวนี้เลยเราลองตัวนี้แล้วดีมาก แล้วมันจะเป็นมนุษย์เหมือนแบบเหมือนมนุษย์เปิดวาร์ปอะ feel แบบใครมีอะไรดีๆเนี่ยมาลองแปะเราหน่อยสิเราอยากรู้เราอยากได้อันนี้อย่างนั้นแล้วคนก็แห่กันแปะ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 เราก็เฮ้ยชอบไปสืบไปดูไปอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบโอ๊ยซื้อตามนี่โดนตกนะเออโดนชาวทวิตเตอร์ตกนะเนี่ยหรือทวิตเตอร์ X ก็ได้ อาร์ X อืมนะก็เลยกดตามมานะครับ แต่ไปกดใน Shopee นะ ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนที่โพสต์เนี่ยได้ค่า Affiliate จากเราไหม แต่ว่าเราก็จะเอาค่า Affiliate จากทุกคนด้วย ไปกดตามกันนะจ๊ะ <laughs> สิ่งนั้นก็คืออะไรอ่ะ This is Femme Organic Rose Water Underarm นะฮะ คือครีมทาใต้วงแขน นี่คือเราอ่ะไปเจอรีวิวมาว่าเขาบอกว่าเขาใช้อันเนี้ยแล้วแบบใต้วงแขนหรือแบบบริเวณก้นขาวขึ้น เออ something นะฮะ แล้วก็แบบคือเราก็แบบว่าจริงเหรอ ก็เลยเข้าไปอ่าน thread เขาไปอ่านดูทวิตเตอร์เขาแบบภายในเนอะว่าแบบมันมันยังไงกันเชียว ไหนมันจะยังไงกันเชียว เออ แล้วมันก็มีคนแบบว่าขอยืนยันอีกเสียงค่ะ ยืนยันอีกเสียงเหมือนกันค่ะ แล้วมันเป็นรูปแบบ feel แบบใช้จริงอ่ะ feel แบบมันเป็นคล้ายๆกับว่าหลอดอะไรนะ หลอดยาสีฟันอ่ะ แล้วเวลาหลอดยาสีฟันคนใช้จะหมดอ่ะมันจะแบบบี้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 จนเหมือนแบบเหมือนเราเค้นนะเหมือนเราพยายามอ่ะ เออ มันเป็น feel นั้น แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีขนาดที่ต้องเค้นกันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เลยซื้อมานะทุกคน นี่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะ เป็น brightening and smoothing daily cream นั่นเองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไง ไม่รู้ลองใช้ดู ลองใช้ดูก่อนว่ายังไง ชิ้นต่อไปนี่อยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าในนี้มีอะไรนะครับ เออ คัตเตอร์คมเกิน นี่ ไม่ใช่อาร์ทอย มัน <laughs> ไม่ใช่อาร์ทอยนะแกจะมา อุ้ยได้เป็นตัว secret เป็นเจลว่านหางจระเข้จาก Freshment นั่นเองนะครับทุกคนนี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเจลว่านหางจระเข้ที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะ ก่อนอื่นเลยจะบอกว่าฉันโดนป้ายยามาจากพี่น้อยหนึ่ง เออ คือปกติเป็นคนที่ใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่แล้ว แต่ว่าพอพี่น้อยหนึ่งเขารีวิวอะเออ เราก็เลยลองไปใช้ของแบรนด์นี้ดู แล้วทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นเจลว่านหางจระเข้ที่แบบทั่วไปอ่ะนี้เรารู้สึกว่ามันมีในส่วนผสมที่สามารถช่วยให้ทั้งความชุ่มชื้น และก็กักเก็บความชุ่มชื้นด้วย ชอบมากๆ แล้วก็ใช้มาโดยตลอดตัวเก่าที่เรามีอยู่เนี่ยมันกำลังจะหมด อยากให้ดูว่าใช้จริงแค่ไหน อันนี้คือของเก่านะ อันนี้คือแบบขวดเก่าแล้วตลับเก่า อืม นี่เธอคือแบบมันจะหมดแล้วอ่ะ มันเหลืออีกนิดนึงอ่ะ คือแบบใช้เดือนนี้อีกเดือนหนึ่งก็หมดแล้วจริงๆอ่ะสามร้อยมิลลิลิตรแต่ใช้จนหมดทุกคน คือใช้จนหมดจริงๆ เพราะว่าเขาดีมาก แล้วก็อันนี้ไม่ใช่เป็นตลับแรกด้วยนะ อันนี้เป็นตลับที่สอง นี่ก็คือเป็นตลับที่สามแล้ว คือชอบมากๆ ใช้แบบสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะ ใครที่แบบว่าหาเจลว่านหางจระเข้สักอันนึงอยู่เนี่ย เราขอแนะนำอันนี้เลย เรารู้สึกว่ามันดีมากจริงๆ ชิ้นต่อไปนี่เรามาแกะดู อันนี้มาจากร้าน Candy Cosmetic นะครับ เป็นโทนเนอร์นะครับ จากแบรนด์ Plantnery นั่นเองนะครับ สูตร Pomegranate นะฮะ Pomegranate First Toner เป็นโทนเนอร์ที่เราจะเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนเนาะสำหรับตัว Pomegranate ตัวนี้นะฮะ มันจะช่วยเรื่องของ Antioxidant นะฮะทุกคน ต่อต้านอนุมูลอิสระนะฮะ ลดรอยดำรอยแดงนะฮะ ต้านการอักเสบ ลดจุดด่างดำนะฮะ สร้างเซลล์ผิวใหม่ให้นุ่มแล้วก็สดชื่น เพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวนะฮะ บำรุงผิว ที่แห้งแตกแพ้ง่ายนะฮะ ปราศจากแอลกอฮอล์นั่นแหละ เป็น feel นั้นไปนะ คือโดยส่วนตัวเราใช้แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันโอเค หน้ามันจะมีความแบบ เวลาเราเป็นสิวแล้วเราอยากให้สิวมันแบบจางเร็วๆได้ไหม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยเสริมในส่วนของพวกแบบเจลแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ย ให้ผิวมันมีความแบบกลับมาสภาพเดิมเร็วที่สุด การมีอะไรที่มาช่วยบำรุงในส่วนตรงนั้นเนี่ย ก็ทำให้เรารอยสิวอะจางเร็วขึ้น นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า เอ้ย ใครอยากลองก็ลองได้นะ ชิ้นต่อไปนี่มาอยู่กล่องใหญ่อันนี้นะฮะ อันนี้ซื้อจากร้านชุติมานะครับ เป็นร้านที่แบบ เออ ซื้อค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ ร้านชุติมาเนี่ย คือเหมือนเป็นร้านขายบรรดาเครื่องสำอางของแบบความงามอะไรอย่างเงี้ย LESASHA Extra Long Simple to Straight Your Hair นั่นเองนะฮะ ที่รีดผม อันนี้คือเขาล็อกอยู่เหรอ อ๋อ อยู่ข้างหลัง ปึ้ง นี่ เป็นหนีบอย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เป็นปรับนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูสิว่ามันจะยังไง คือพอเราไว้ผมยาวปุ๊บอะ มีความว่ามันต้องแหละ มันต้องมีการเซ็ตผมกันเกิดขึ้น คือเราก็คิดว่าเราเป็นคนที่ผมตรงมาตลอดเวลา จนกระทั่งผมยาวปุ๊บ อ้าว ผมมันไม่ตรงอะทุกคน มันไม่ได้เป็นคนผมตรงอะ เออ แล้วก็อันนี้ มันไม่สามารถปรับ volume ได้ทุกคน มันมีแค่ on กับ off อะไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะฮะ แต่อุณหภูมิเนี่ยสูงสุดถึง สองร้อย สองร้อยยี่สิบ นะ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้ เออ ได้อยู่ได้อยู่ พอไว้ผมยาวแล้วรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับกับผมฉันบ้าง ประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใครแบบอยากได้ที่หนีบผมสักอันนึงก็ LESASHA ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างแบบมีความผลิตภัณฑ์ทำผม เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับทำผมอะไรเงี้ย ไดร์เป่าผม เครื่องหนีบผม เครื่องรีดผมอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีมอกด้วยนะ เออทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้ว่า โอ้โอเค ยูไม่ระเบิดแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะกับการแกะพัสดุก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนจะไปตามตัวไหนตามเนี่ย สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ช่อง description เลยนะครับ หรือถ้าอันไหนเนี่ย product ที่เราสามารถแปะได้นะครับในวิดีโอนี้เลยนะฮะก็จะแปะไว้ให้เลยนะครับ ไปจิ้มซื้อตามกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย